วัดไปไลฟ์สดอยู่วัดนะคะ ตามบ้านคุณยายไปดูได้นะคะ ไปวัดคุณยายด้วยนะคะ วันนี้คุณยายไปวัด บุ้ยย่องเจ้าของก็เป็นพนะ <laughs> ฟังเอาเด้อพี่น้องจ๋า ยายแล้วย่องเจ้าของ เราว่าบ่มีผู้ใดย่องย่องเจ้าของก็ได้แล้วว่า ยายน้องยายน้องสวัสดีค่ะจากพี่อ้ายนะคะ ลุงรวยบอกสู้ๆนะคะ สวัสดีค่ะยายน้องอีกคิวจากน้องแฝดนะคะ แม่น้องแฝดแม่น้องแฝดหัวเราะ <laughs> ย่องเจ้าของ ย่องเจ้าของปัญญานิ่น เราก็ไปย่องยายนิ่นดูอยู่ได้พี่อ้ายนี่เราไปย่องยายนิ่น ยายนิ่นก็ได้ยิ้มได้หัว ย่องเก่งแล้วย่องเก่ง ทำกับข้าวซื้อสำเร็จเลยอ๋อสะดวกเนาะคุณยาย นึ่งข้าวหุงข้าวแล้วก็ซื้อกับข้าวไปวัด ส่วนหนูชอบสีม่วงเนาะ สีม่วงวันเสาร์หนูเกิดวันเสาร์เหรอ เอ้าคุณอ้ายสวัสดีจ้าจากยายน้องนะคะ นี่ก็ นี่ก็ได้ที่วีดูเวลาไม่ใช่อะไรนะวีจะออก ไปเดินเดินเดิน จอดเด้อค่ะขอบคุณค่ะคุณยายน้องขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ6ดวงตาที่อยู่ อาจจะอยู่เยอะกว่านี้เนาะแต่ว่ามันจะขึ้นแค่6ดวงตา อยู่เยอะกว่านี้นี่เหลืออยู่1ดวงตาแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้เหลืออยู่1ดวงตานะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะน้องสำอางขอบคุณแม่พันธุ์ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่แวะมาทักทาย จอดจอดจอดรถเบรกเบรกเอียดเอียด รถเบรกเอียดเอียด สวัสดีสองดวงตานะคะ ขณะนี้ก็ได้เวลา6 โมงแล้ว คุณทองก็สวัสดีคุณยายน้องสวัสดีเนาะ สำอางจากดงทองนะคะ ให้ใส่บาตรก่อนนะแอดพี เดี๋ยวพระเดินกลับวัดหมดได้มัวแต่เล่น โทรศัพท์ขอบคุณค่ะพี่อ้ายขอบคุณค่ะ สาธุสาธุนะคะ หนูยังไม่ไปนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะน้องสำอาง ยังอยู่เนาะแต่ดวงตามันหายไป คนอยู่เยอะอยู่แต่ว่าดวงตาจะไม่ค่อยขึ้นเป็นแบบนี้เนาะเป็นเรื่องธรรมดา พี่ประจาก็ส่งหัวใจกอดกอดกินกาแฟจ้าขอบคุณค่ะหัวใจบัวจากน้องสำอางนะคะ น้องสำอางเขาให้ส่งหัวใจให้ส่งหัวใจแค่3ดวงนะคะส่งแต่ติ๊กเกอร์ก็แค่3ดวงต่อครั้งนะคะ ส่งบ่อยๆแล้วเนาะส่ง3ดวงต่อครั้งบ่อยๆแล้ว คุณได้น่ารักจริงแม่พันธุ์เขาเป็นเพื่อนหนึ่งคนนะคะ แม่พันธุ์ยังไม่ได้เป็นเพื่อนพี่อ้ายนะคะ เป็นเพื่อนพี่อ้ายได้นะคะพี่อ้ายเก่งน่ารัก ยายแกน่ารักเนาะ น้องหนูชื่อว่าฟ้าใสอ๋อน้องฟ้าใสกับน้องแตงโม อายุเท่าไหร่แล้วคะน้องฟ้าใส